สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น เอาแล้วงานนี้ยุ่งละสิ ขนาดหม่อมเจ้าจุลเจิมยังไม่ทน เดือดซัดรัฐบาล บริหารงานล้มเหลวสมควรแล้วที่โดนไล่ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์เดือดจวกยับกสทช.เก็บค่าสายด่วนหาเตียง ลามไปด่าถึงรัฐบาลบริหารงานล้มเหลว เผยสมควรแล้วที่รัฐบาลถูกประชาชนไล่ โดยเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2564 พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลหรือท่านใหม่ได้เผยแพร่ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว จุลเจิมยุคลตำหนิกสทช.กรณีสายด่วน 1668 สายด่วนหาเตียงผู้ป่วยโควิด มีการเก็บค่าบริการนาทีละ 1.5 บาท ลามไปด่าถึงรัฐบาลว่า สมควรแล้วที่ออกมาไล่รัฐบาลกัน ว่าบริหารงานล้มเหลว ในสถานการณ์วิกฤตของชาติ แหม ถ้าไม่แตะต้องสถาบันกัน ก็อาจจะขอเข้าร่วมลงถนนขับไล่ด้วยคน โดยได้โพสต์ข้อความทั้งหมด โดยมีเนื้อหาใจความว่า ขอยกเว้นค่าธรรมเนียม หน่วยราชการที่ขอมา แต่ไม่ขอยกเว้นค่าบริการ หรือถ้าใครโทรศัพท์ เขาต้องจ่ายเงิน ตรรกะอะไรวะนี่ หากินกัน แม้แต่เวลาประชาชนเจ้าของประเทศที่มีความทุกข์ โทร 1668 ของกสทช.มีไว้ขูดรีดประชาชนเจ้าของประเทศ เมื่อมีความทุกข์หรือครับเจ้านาย ระบบมันช่างงี่เง่า ต้องทำ 1 2 3 4 ให้ถูกต้อง ระหว่างระเบียบกฎหมายกับความตายของประชาชนที่ทุกข์ยาก ส่วนคนปฏิบัติก็งี่เง่า ไม่คิดที่จะรวบรัด แล้วมองประเด็นที่เร่งด่วนและสำคัญ เพื่อส่วนรวมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพียงแต่จะหาเงินกินกันลูกเดียว เพราะกฎหมายว่าไว้ ผู้ใหญ่ในกสทช.ควรแยกแยะออกว่าอยู่ในสถานการณ์เช่นไร ปกติหรือฉุกเฉินเร่งด่วน หรือถ้าบริษัทเอกชนใหญ่ๆ เงินถึง กสทช.คงบอกว่าพี่นอนอยู่เฉยๆ เดี๋ยวน้องทำให้ สมควรแล้วที่ออกมาไล่รัฐบาลกัน ว่าบริหารงานล้มเหลวในสถานการณ์ วิกฤตของชาติ แม้ถ้าไม่แตะต้องสถาบันกัน ก็อาจจะขอเข้าร่วมลงถนนขับไล่ด้วยคน 1668 เป็นหมายเลขสายด่วนที่กรมการแพทย์ได้ขอใช้งาน จากกรณีที่มีคนโทรหาสายด่วนหาเตียง 1668 แต่โทรจนเงินหมดเลยสงสัยว่าเบอร์นี้ไม่ได้โทรฟรีหรืออย่างไร ต้องเสียนาทีละ 1.50 บาท กสทช.ชี้แจงว่า 1668 ขอยกเว้นค่าธรรมเนียมมาแล้ว เนื่องจากเป็นหน่วยงานรัฐ แต่ยังไม่ได้ยื่นขอยกเว้นค่าบริการ เรียกสายมายังกสทช.ทำให้คนโทรต้องเสียค่าใช้จ่ายตามปกติ นายประวิตร ลี่สถาพรวงศากรรมการกสทช.ลาออกหรือปลดออกได้แล้ว ผู้เขียนได้ชี้แจงว่าสำหรับหมายเลขสายด่วน 1668 เป็นหมายเลขที่กรมการแพทย์ขอใช้งาน โดยขอยกเว้นค่าธรรมเนียม เลขหมายมาแล้ว เนื่องจากเป็นหน่วยงานรัฐ แต่ไม่ได้ยื่นขอยกเว้นค่าบริการเรียกสายมายังกสทช.ทำให้ประชาชนที่โทรเข้ามา เลขหมายนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายตามปกติ อย่างไรก็ตามทางกสทช.ได้ประสานจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมส่งหนังสือขอให้เบอร์ที่ให้บริการเกี่ยวกับโควิด -19 ทุกหมายเลขเป็นเบอร์ที่ได้รับการยกเว้นค่าบริการเรียกสายแต่ตอนนี้หนังสือน่าจะอยู่ระหว่างการจัดส่งและจะประกาศให้ทราบอีกครั้งต่อไป หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล ผมว่าตรรกะศรีธนญชัยที่ว่าขอยกเว้นค่าธรรมเนียมแต่ไม่รวมยกเว้นค่าบริการทำไมไม่รวมเสียทีเดียวเลยล่ะครับช่วยกันแชร์ให้ถึงทำเนียบรัฐบาล ให้สสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านสวจะได้ช่วยกันแก้ไข อำนาจรัฐอยู่ในมือพวกท่านแล้ว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ดูเหมือนว่าแผ่นดินไทยจะเริ่มสว่างขึ้นแล้ว รัฐบาลว่าไงล่ะ จะฟ้องหมิ่นหรือพรบคอมหรือเปล่า ก็กล้าหน่อยนะ นักร้องทั้งหลาย รีบไปร้องตำรวจให้ตรวจสอบเลยนะ อย่างที่ร้องให้ตรวจสอบดารา รบกวนบอกให้เอาลุงตู่ออกไปทีครับ คนไทยแย่กันหมดแล้ว สื่อสารถึงรัฐแบบไม่เกรงใจ งานนี้อยู่ยากแล้วล่ะลุงตู่ รัฐบาลมันมีทุกอย่าง มันมีกองทัพ และมันมีกฎหมายในมือ ประชาชนคนธรรมดามีอะไรบ้างนอกจากอุดมการณ์ที่ต้องการเสรีภาพ แต่เราจะไม่แพ้ครับ มันต้องจบที่รุ่นนี้ น่าจะรู้ตั้งนานแล้วนะครับ รัฐบาลมาหลองกองแก่งแบบนี้ อ่านชื่อวัคซีนยังผิดผิดถูกๆเลย ดันยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วครับ มีแต่จะพาลงเหวอย่างเดียว กินยาผิดซองหรือเปล่าครับ โดดหนีกันแล้วว่ะ เอาละเดี๋ยวพวกสลิ่มใกล้ตัวจะเริ่มออกตัว ด่ารัฐบาลแล้วคอยดูสิ ใช่ สมควรไล่ตั้งนานแล้วนะครับ แล้วไปอยู่ไหนมาล่ะครับเนี่ย ถึงได้มาแว้งกัดกันเองซะอย่างนั้น หม่อมคงเริ่มรู้สึกตัวแล้วสินะ ถ้ายังไม่แสดงออก ตัวหม่อมอาจจะอยู่ยากไปด้วยนะครับ หลงทางเสียเวลาหลงประยุทธ์คงพากันชิบหายไปพร้อมๆกัน ใกล้แล้วหูตาเริ่มทำงานกันบ้างแล้ว อีกนิดนึงนะครับสู้ๆครับงานนี้โดนเข้าแล้วนิสิตจุฬาไม่ทนแจ้งจับประยุทธ์ดำเนินคดีผิดมาตรา 157 งัดหลักฐานฟาดกลับนายกรัฐมนตรีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำประชาชนเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด โดยเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปี 2564 เมื่อเวลา 19:30 น.ที่สภ.หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นายวชิรวิทย์ อายุ 18 ปี ชาวจังหวัดสงขลานักศึกษาปีที่ 1 คณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสุชาติแก้วรัตน์รองสารวัตรสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมนำหลักฐานเป็นสำเนา ใบเสร็จรับเงิน และเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายค่ารักษาพยาบาล โควิด นายวชิรวิทย์กล่าวว่าวันนี้ตนมาแจ้งความดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ตนได้รับความเสียหายหรือโดยทุจริตเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองในเรื่องรวบอำนาจไว้ที่ตัวเองคนเดียวเพื่อความได้เปรียบทางการเมืองและเพื่อประโยชน์ให้ผู้อื่นในการทำธุรกิจค้าขายหน้ากากอนามัยหรือให้บริการในการฉีดวัคซีนหรือตรวจรักษาในราคาแพงเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 47 และเข้าลักษณะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา 172 นายวชิรวิทย์กล่าวต่อว่าการแจ้งความดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและผู้รับผิดชอบบริหารจัดการปัญหาการระบาดของโรคโควิด -19 ที่ทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายและทุจริตต่อหน้าที่เป็นผลมาจากสถานการณ์โควิด -19 ตั้งแต่ต้นปี 63 ได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยเพิ่มกว่า 9,000 คนต่อวัน ในจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นมีประชาชนส่วนหนึ่งที่ไม่ได้รับการป้องกันดูแลรักษาและถูกปล่อยปละละเลยทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่การป้องกันการติดเชื้อการรักษาการรอคอยจนมีอาการสาหัสและตายคาบ้านพักเป็นจำนวนมากและเป็นต้นเหตุการแพร่ระบาดด้วยซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดจากการไม่ทำหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องดูแลประชาชน นายวชิรวิทย์กล่าวต่อว่า การปล่อยปละละเลยของพลเอกประยุทธ์ทำให้ประชาชนได้รับความเสียหาย 1. ต้องซื้อหน้ากากอนามัยด้วยตัวเอง 2. ไม่จัดรถไปรับผู้ป่วย บางคนต้องจ้างรถไปเอง บางคนต้องรอจนตายคาบ้านพัก บางคนมีอาการป่วยหนัก และไปตายที่โรงพยาบาล 3. ไม่จัดแพทย์พยาบาล ไปดูแลรักษาขณะรอรถไปรับที่บ้านหลายวัน 4. ไปขอตรวจเชื้อ หรือขอเข้ารักษาที่โรงพยาบาล ก็ไม่รับตรวจหรือรักษาเมื่อรัฐไม่มีวัคซีนเพียงพอ ทำให้ต้องไปใช้บริการจากโรงพยาบาลเอกชนและต้องจ่ายค่ารักษาในราคาแพง ผมเป็นผู้ได้รับความเสียหายตามที่ต้องซื้อหน้ากากอนามัยด้วยตัวเอง จึงเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์ฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นายวชิรวิทย์กล่าว เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ และจะนัดสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้ารวมกันแจ้งทั้งประเทศ บอกเลยว่าปังสุดๆ คุณตำรวจกรุณาเรียกคุณประยุทธ์มารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะคะ เหมือนที่ทำกับประชาชนทั่วไป ไม่มีข้อยกเว้นทุกกรณี ดีมากๆ ขอยกย่อง มีจิตสาธารณะ และสำนึกดี คนไทยต้องช่วยกันกำจัดคนชั่ว แยกออกจากคนดี เอาใจช่วยครับ อย่าเอาแต่มุดหัวด่า ไม่ได้อะไรต้องแสดงและกระทำแบบนี้เพราะเราเป็นคนเสียประโยชน์และเสียโอกาส จริงๆ ความคิดแบบนี้เหมือนกันเลยเพราะ1คน1สิทธิ์ 1บัตรประชาชนแจ้งความกัน ถ้าไม่รับแจ้งก็157ละเว้นขณะปฏิบัติหน้าที่ ไปกันทุกๆจังหวัดเลยนะ และทุกอำเภอเลย ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของตัวเองกันนะครับ เป็นห่วงชีวิตน้องนักศึกษาคนนี้จัง รู้ทั้งรู้ว่าทำอะไรมันไม่ได้ แต่ก็ยอมใจน้องเลยนะ สุดยอดจริงๆ แจ้งความข้อหาเดียวกันทั้งประเทศเลยครับ บอกตรงๆนะ งานนี้โคตรถูกใจเลยวุแจ้งจับมันเลยลูก คนตายทุกวันไม่เว้นแต่ละวันแล้ว ตำรวจละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไหม อย่านะ ตำรวจผิดได้นะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด เว็บไซต์สนุก .com และไวทีวี ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม